สวัสดีค่ะ ร้านเลิฟ รักครัวไทยนะคะ เลิฟไทยฉูไทยซื่อเรียวเลย วันนี้จะมาแนะนำการ ล้างผักชีเก็บผักชีทำยังไงให้ มัน อยู่ได้นานแล้ววันเนี้ยตอนเนี้ยช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรผักชีโลละ โลไต้หวันนะหกขีด สองร้อยแปดสิบ แล้วทำยังไงปกติก็ ถึงผักชีจะแพงหรือไม่แพงก็ทำอย่างนี้เอ่อ ขอพูดภาษาใต้นะคะเพราะว่าพอดีเป็นคนใต้ค่ะ แล้ว อยากจะแบบอยากให้คนอื่นเขารู้ภาษาใต้บ้างพอดีเป็นคนใต้นะคะร้านนี้ก็อาหารใต้ก็มีนะคะ เอ่อ วันนี้ก็แนะนำ ผักชีการการล้างผักชีเก็บผักชีเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศแต่ถึงกับผักชีมันแพงงั้น แต่ถึงอ่ะขอแนะนำก่อนผมเป็นคนสงขลานะคะ ผักชีมันแพงมากๆเลย โลหกขีดสองร้อย แปดสิบตัวนี้โลหนึ่งหกขีดละสองร้อยแปดสิบแต่ถึงกับผักชีเวลาเราซื้อมาแล้วใช่ไหมล่ะ เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถึงเราซื้อมาปุ๊บเราจะเพิ่งล้างเราต้องเราต้องจัดการมันก่อนจัดการมันก่อนจัดการตำเรือ ไอ้ไอ้ตรงข้างๆนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไหม ไอ้ตรงข้างๆนี่เห็นไหมมันเป็นจะพนีซื้อมาพนีฉีกออกนี่มันซกปลอกเลยจะไหมฉีกเราเราถูกเราทิ้งเลยพนีเราใจไม่ได้ทิ้งเลยแต่ถึงกับพนี แต่ใบมันมันเลื้องเลื้องแต่ยังพอยังพอใช้ได้นะแล้วก็เก็บไปพนีตั้งไว้พนีนี่เราไอ้นี่คือว่าเราไปใช้ก่อนแต่ถ้าพนีนั้นมันใช้ไม่ได้เลยเราต้องเบื่อเรายังใช้ประโยชน์ได้เลยเราตั้งไว้ข้างๆนี้เดี๋ยวเราเอาต้องใส่การเพราะว่าคนไทยเราอาหารไทย หลักผักชีการผักชีนี่ต้องใช้มันจำเป็น แต่ถึงเราจะไม่ทิ้งอะไรเลยถึงหลากวันนี้เราจะขูดออก ขูดพันนี้เลยค่ะขูดให้มันขาวเดี๋ยวถึงตั้งไว้ก่อน เนี่ยก็เหมือนการทำพันนี้และทำจนหมดนั่นนะนะ เออ ถ้าพันนี้มันหักหักพันนี้ถ้าหักพันนี้แล้วก็เก็บไว้พันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาใช้ก่อน มันหักหักพันนี้เรามาใช้ก่อน ถึงเอาใส่ในนี้ เนี่ยเรามาใช้ก่อน ถึงเดี๋ยวจะสอนวิธีล้างผักชีนี่เราไม่ได้ตัดรากตัดเลยมันแบบนี้ที่แก้แก้ที่แก้แก้แบบนี้ถ้าใช้ไม่ได้แบบนี้มันใช้ตรงนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมเรามาว่างตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้การมัน เนี่ยแก่ๆไหมใบใช้ไม่ได้แต่เราการมันใช้ได้ เอออันนี้ใบมันยังใช้ได้อยู่เรามาตั้งไว้กองนี้แล้วก็แยกเป็นแยกเป็นสามส่วนเดี๋ยวถึงอ่ะไอ้การมันนี้ก็ขูดให้มันขาวๆอ่า เนี่ยเห็นไหมเสือเราเสือมาปะเนี่ย ผักชีแบบนี้บางคนไม่รู้เอ๊ะเก็บผักชีเป็นพือเสือมากำนึงใช้ฮีดนึงไอ้นี่การไอ้นี่การมันใช้ยังใช้ได้เราเก็บไปจากส่วนนี้ไอ้นี่มันแหลกเกินเราใช้ไม่ได้เราทิ้งไปเลย เออไอ้นี่ยังใช้ได้อยู่เรามาไว้กองนี้ ไอ้นี่มันแก่เกินแก่เกินใบมันใช้ไม่ได้แต่ว่าก้านยังใช้ได้ แล้วก็มา ตั้งไว้ตรงนี้เนี่ยเราคือว่าที่แก่ๆที่ว่าใช้ได้เราก็ปอกออกมาไว้ตรงนี้ถึงส่วนที่เหลือเราไอ้นี่คือเก็บไว้ได้นาน แล้วก็ขูดเอามีดขูดเนี่ย ขูดตรงโคนมันนี้ให้มันขาว เออ เนี่ยแล้วพะเนี่ยแล้วเก็บผักชีได้นานเก็บโอ้ ถ้าว่าทำพะเนียนเก็บได้นานมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยทำพะนีเลย ถ้าว่าผักชีมันไอ้แก่เลยพะนี้เราทิ้งเลย อ่าอันนี้ยังใช้ได้อยู่ยังพอยังพอใช้ได้เราต้องไปตรงนี้ เออแล้วก็ขูด ทำไปจนหมดเลยทำปะนีได้ทำไปจนหมดไอ้ถึงเดี๋ยว หลัดรวบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวข้อนี่นอนนี่ตั้งวันนี้ก่อนไอ้นี้ ผักชีไอ้นี้เวลาเราล้างใช่ไหมล่ะ เวลาเราล้างเปิดเปิดน้ำปะนี่เลย เปิดน้ำเลย ไอ้ถึงอันเนี้ยแยก เนี่ย แต่ว่าอย่าอย่าให้มันฉีกขาดนะอย่าให้มันฉีกขาดเนี่ย เปิดน้ำเลยเปิดไปนี่ เออล้างเอาถึงเอาหมูเละเบาๆสักนิดเดี๋ยวมันได้ช้ำ ถึงเอาเปิดน้ำเดี๋ยวมันได้ช้ำเนี่ย ล้างผักชี มีคนถามมาว่าเออเวเวลาเสิร์ฟผักชีมานั้นแต่ว่ามันเก็บไม่ได้นาน ทำผือทำวิธีเก็บผักชีเสิร์ฟมากำตั้งแต่ว่าใช้นิดเดียวทางเสียเรือก็ไม่ได้ใช้เก็บมันนานแม้ไอ้นี่จะบอกวิธีให้ว่าเก็บพันนี้แล้วเก็บได้นานเลยเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยมันมันจะไม่เสียนอกจากผักชีมันแก่ข้างๆมันเนี่ยก็หลังเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ตั้งไว้ในกาทำพันนี้เลยไอ้ถึงไอ้กาในตรงนี้อันแล้วก็ล้างเก็บไปต่างห้างไอ้นี่เราคือว่าล้าง ล้างไอ้ถึงเราฉายก่อนล้างเหมือนล้างมันเนี่ย ล้างก้านมันไอ้ถึงเรามาฉะเราเรามาฉายก่อนใช่ไหมไอ้นี่คือสะไอ้นี่คือสาธิตให้ให้นี่ไอ้ไอ้ตรงนี้อันเรามาฉายก่อนเรามาหั่นฉะฉายก่อนแต่ถึงไอ้ตรงนี้อันตรงก้านแต่ว่าใบมันเหลืองใบมันเหลืองแต่ว่าเราใช้ไม่ได้เลยบอกใบมันแก่ใช่ไหมล่ะเราทำเผื่อเอาเอาใบ ใบมันเด็ดทิ้งเลยเหลือแต่ก้าน เนี่ยทำพะเนี่ย ใบเราใบเราไม่เอาเราทิ้งเลยเพราะว่ามันแก่เกินนั้น เออ เนี่ยใบทิ้งเลยเดี๋ยวถึงเราล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดถึงเราเก็บไว้ ล้างให้สะอาดเนี่ยโคนมันจะมีไส้เนี่ย ก็ล้างให้สะอาดเลยเออแล้วถึงเราก็ใส่กล้าไว้แบ่งไว้เพราะว่าไอ้รากผักชีเวลาเราทำน้ำจิ้ม ทำอะไรเราก็ใช้ได้ไอเนี่ยไม่มีไม่มีการทิ้งอะไรเลยทิ้งแค่ว่า ใบมันที่ว่าแก่ๆตรงนี้นิดเดียวหรอกเนี่ยทำพะเนียเลย แต่ถึงอ่ะล้างเสร็จแล้วถึงเอาใส่เอาใส่ในกา เดี๋ยวจะ เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วจะบอกวิธีว่าเก็บในใส่ตะกร้าก่อนใส่ตู้เย็นต้องทำผันปรือ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ